TCS คือระบบป้องกันการลื่นไถลและล้อหมุนฟรี MSR คือระบบป้องกันการลื่นไถลเมื่อเกียร์ลดต่ำอย่างฉับพลัน ESC คือระบบควบคุมการทรงตัว USD คือโครงสร้างตัวถังนิรภัย ABS คือระบบป้องกันการล้อล็อกในขณะเบรกฉุกเฉิน BA คือระบบเสริมพลังแรงเบรก และในส่วนของ Passive Safety ซึ่งได้แก่ Airbags คือถุงลมนิรภัยคู่หน้า และ USD คือโครงสร้างตัวถังนิรภัยค่ะ
ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่น ถูกสรรสร้างมาพร้อมกับความสนุกไปกับทุกๆไลฟ์สไตล์ Brick Duo Color Styling MG3 Hatchback เติมความสนุกขึ้นด้วยสีสัน ให้เลือกมากถึง 6 สี โดดเด่นด้วยตัวถังสี two-tone อาทิ ตัวถังสีเหลืองหลังคาสีดำ Two Door Yellow Black Top ตัวถังสีแดงหลังคาสีขาว Nickel Red White Top และตัวถังสีฟ้าหลังคาสีขาว Flame Blue White Top หรือจะเลือกสีเท่ๆอย่าง สีขาว Arctic White สีเงิน Platinum Silver และสีดำ Pitch Black ซึ่งมีให้เลือกทั้งในรุ่น Hatchback และ Cross ด้วยความกล้าที่จะแตกต่าง MG3 เป็นรถยนต์ Subcompact ที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้มีอิสระอย่างเต็มที่ ในการ Mix and Match สีสันภายนอกของรถยนต์ ให้ตรงต่อสไตล์ที่เป็นตัวเอง ด้วยสติกเกอร์ตกแต่งหลังคาดีไซน์จากอังกฤษ 5 สไตล์ ได้แก่ Scottish Kilt Brit Prop Mod Union Jack และ London รวมทั้งฝาครอบกระจกมองข้างอีก 4 สี สำหรับรุ่น Cross MG3 สนุกทุกมุมมองด้วยกันชนสปอร์ตหน้าหลัง พร้อมชุดแต่งรอบคัน และ roof rail ให้คุณพร้อมลุยทุกรูปแบบ และไม่ว่าไลฟ์สไตล์ของคุณจะเป็นแบบใด ก็สามารถออกไปสนุกได้ในแบบของคุณเอง
แล้ววันนี้เรายังมีรถยนต์ MG6 MG6 Black Top Design MG6 Subcompact Hatchback 5 ประตู ที่มีดีไซน์สวยงามทันสมัย เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ค่ะ ก่อนจะจากกันไป ดิฉันขอตอกย้ำที่สุดแห่งบริการ ด้วยข้อเสนอในแบบ Exclusive Special Offer สำหรับรถยนต์ MG6 ดังนี้ค่ะ
ขับฟรีนาน 6 เดือนเต็ม ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,555 บาท
ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และพิเศษสุดสำหรับผู้ที่จองและรับรถ MG6 แบบ X จะได้รับฟรีเครื่องเล่น DVD พร้อมระบบ Navigator และกล้องมองหลังมูลค่ากว่า 35,000 บาท
นอกจากข้อเสนอสุดพิเศษดังกล่าวแล้ว
MG ยังมีโชว์รูมและศูนย์บริการหลังการขายทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกัน 4 ปี หรือ 120,000 กิโลเมตร warranty การบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง Roadside Assistance การบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน Mobile Service โดยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการอบรมจาก MG ค่ะ
หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถยนต์ MG ทางเรามีศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ MG Call Center ศูนย์กลางการให้ข้อมูลข่าวสาร MG ในประเทศไทย ได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะและสำหรับในรอบนี้ค่ะ MG ก็มีกิจกรรมมาให้ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมสนุกกันนะคะกติกาง่ายๆเลยนะคะ เพียงแค่ตอบคำถามค่ะ ใครที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะคะ ก็จะได้รับไปเลยค่ะของรางวัลจากทาง MG ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยดีกว่าค่ะน้องไมค์
ค่ะ MG ค่ะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคศที่เท่าไหร่ค่ะ
เอามือลงก่อนนะคะ เอามือลงก่อนนะคะ ค่ะ เอามือลงก่อนนะ ใครอยากตอบให้ยกมือขวาค่ะ ที่เส้นเท้าด้านหลังเลยค่ะ
1924 ครับ
1924 เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ รับของรางวัลเลยค่ะ และมาถึงคำถามข้อที่ 2 นะคะ เตรียมตัวดีๆเลยนะคะ ถามว่า
MG3 ค่ะ มีกี่รุ่นและมีชื่อรุ่นว่าอะไรบ้างค่ะ
MG3 มีกี่รุ่นและมีชื่อรุ่นว่าอะไรบ้างนะคะ ใครตอบได้ให้ ยกสองมือ นี่เลยค่ะ
มีสองรุ่น มีรุ่น Cross รุ่นแฮชแบ็ก
มี 2 รุ่นนะคะ มีรุ่น Hatchback แล้วก็รุ่น Cross เป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ รับของรางวัลเลยนะคะ และมาถึงคำถามข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะคะ ถามว่า
MG3 ค่ะ มีขนาดเครื่องยนต์กี่ซีซีค่ะ
MG3 มีขนาดเครื่องยนต์กี่ซีซี เอามือลงก่อนนะคะ เอามือลงก่อนค่ะ เอามือลงก่อน เอามือลงก่อน เอามือลงค่ะ ใครอยากตอบให้ เอามือจับหัว ค่ะ ตอบว่า
500 ซีซี
1,500 ซีซีเป็นคำตอบที่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ รับของรางวัลเลยค่ะ และสำหรับรอบนี้นะคะ ก็หมดเวลาของพวกเราหกสาว MG แล้วค่ะ กลับมาพบกันใหม่ค่ะ ในรอบประชาสัมพันธ์หน้าค่ะสำหรับรอบนี้ลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ